ผู้ชุมนุมกลุ่มรวมพลังแผ่นดินก็ทยอยนำเอาอุปกรณ์ไปติดตั้งเวทีปราศัยโดยรอบพื้นที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะคะขณะที่ผู้ชุมนุมกลุ่มแรกก็มาปักหลักรอตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะ โดยผู้ชุมนุมกลุ่มรวมพลังแผ่นดินนำเอาเต็นท์มาติดตั้งรอบอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะเตรียมพร้อมขับไล่นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีออกจากตำแหน่งโดยเวทีปราศัยหันหน้าไปทางถนนพหลโยธินและโดยรอบอนุสาวรีย์เองก็มีการติดตั้งจอขนาดใหญ่พร้อมลำโพงรอบด้านยกเว้นฝั่งโรงพยาบาลราชวิถีที่จะมีการลดจำนวนลำโพงเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบกับผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ค่ะและแม้ว่าการติดตั้งเวทีปราศัยจะยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะแต่ก็มีมวลชนกลุ่มแรกมาปักหลักรอหนึ่งในนั้นคือป้าชูใจอายุ 79 ปีที่นำเอาเสบียงอาหารแล้วก็อุปกรณ์ยังชีพมาหลายกระเป๋าเพื่อจับจองพื้นที่เพราะว่ากลัวว่าจะไม่มีที่นั่งหน้าเวทีค่ะซึ่งในวันพรุ่งนี้นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำผู้ชุมนุมนะคะจะมีการเคลื่อนขบวนออกจากสะพานชมัยมรุเชษฐ์มายังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเพื่อเข้าร่วมพิธีสงฆ์ทำบุญให้วีรชนครบรอบ 84 ปีวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนกิจกรรมไฮไลท์จะเป็นการร้องเพลงชาติร่วมกันในเวลา 18 นาฬิกาและจะสลายการชุมนุมในเวลา 21 นาฬิกาไม่มีการพักค้างแรมค่ะเพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้นะคะ 4 เส้นทางหลักที่ควรจะต้องหลีกเลี่ยงก็คือถนนพหลโยธินขาเข้าถนนดินแดงขาเข้าถนนพญาไทขาออกและถนนราชวิถีขาออกซึ่งตำรวจจะมีการปิดการจราจรบางส่วนเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเรื่องของการชุมนุมและก็ลดปัญหาการจราจรติดขัดด้วยค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ